การมีชีวิตอยู่อย่างดีอาจหมายถึง กินให้อิ่ม นอนให้หลับ สุขภาพกายและใจแข็งแรง มีงานให้ทำ มีเงินเพียงพอใช้จ่าย มีใครสักคนให้รัก มีครอบครัวให้โอบกอด มีเพื่อนที่คอยหวังดีเสมอ เลิกรักคนที่ใจร้าย เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เลิกสนใจเรื่องของคนอื่นที่ไม่จำเป็น เลิกแข่งขันกับคนอื่น เอาชนะใจตัวเองให้ได้ เลิกคาดหวังกับตัวเองมากเกินไป ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขบ้าง ให้โอกาสความเศร้าได้เข้ามาทักทาย ให้อภัยผู้คนที่ควรให้อภัย ไม่เจ็บไม่ป่วยจนทนไม่ไหว ไม่รอคอยสิ่งที่ไม่ควรรอคอย ไม่กลัวความผิดพลาด ไม่กลัวความล้มเหลว ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ พยายามทำสิ่งที่ทำอยู่ต่อไป พยายามทำตามความฝันต่อไป พยายามเดินหน้าต่อไป แม้จะท้อบ้างก็ตาม ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างที่คนอื่นรู้ ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างที่คนอื่นมี ไม่จำเป็นต้องไปทุกที่ที่คนอื่นไป ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอื่น แค่เป็นตัวเอง แค่กอดตัวเองไว้ แล้วหายใจต่อไป ขอบคุณที่มีชีวิตอยู่อย่างดีมาเสมอนะ